สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน พ้อกันแบบซกมกซกมกค่ะ มื้อนี้สิพาไปเก็บผักมานึ่งปลาเนาะค่ะพี่น้อง ผักที่เฮาปลูกเองอะไรเนาะ แต่ว่าก่อนละอื่นเลยอันจะไปตัดอันนั้นก่อนค่ะพี่น้อง ตัดตะไคร่นอกบ้านก่อน แล้วจะค่อยสิเข้ามาเก็บผักข้างในเนาะค่ะ สิเอาไปนึ่งปลา เมื่อคืน แต่ว่าอันก็เก็บกินเรื่อยแหละ อันเก็บพวกผักกาด พวกบะเขือตำกินแจ่วบักหุ่งแหละเนาะค่ะพี่น้อง แจ่วตำบักหุ่งเนาะ แต่ผักอะมันบ่ทันใหญ่ดอก มันใหญ่ผักคะน้าเนาะ แต่ว่าอันจะ เนี่ย อันจะพาออกไปเก็บไอ้ตะไคร้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันเอาดินมาใส่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าดินมันพังลงเรื่อยๆเนาะ เอาดินมาใส่หลังบ้านสี่รถเนาะ หน้าบ้านสามรถนั่น นี่ค่ะพี่น้อง อันมาหดน้ำบางหนึ่งหันหดน้ำต้นไม้เนาะ หิวหด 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 น้ำสระก็ลงเลิกแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนี่ย น้ำสระลงเลิกแล้ว แต่ว่าอันก็ยังปีนขึ้นปีนลง ไปตักน้ำ <laughs> ไปตักน้ำสระมาหดผักเนาะ อันบ่อยากให้ต้นไม้ตายเนาะ อันจะตัดเอาตะไคร้เนาะ ไปนึ่งปลาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็เบิ่งดอกแค <laughs> บ่ค่อยได้มีเวลามาเก็บกิน เอาดอกแคไปนำ แล้วจะค่อยไปตัดเอาผักข้างในเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง บ่มีเวลากินมันก็หล่น มันก็เหี่ยวออก เหี่ยวหล่นเองเนาะ บ่แม่น <laughs> มันหลายโพด บ่มีฮอดเวลามาเก็บบางเทื่อค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ปลูกเองกินเองค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่หยัง ใส่แต่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวเนาะ ความสุขอย่างหนึ่งเนาะ พอดีอันสั่งปลานั่น ช่วงนี้เขาจะสูบปลาสระเนาะค่ะเนาะ อันก็เลยสั่งปลาดุก 2 โล ปลาค่อโลหนึ่งเนาะ อันว่าจะนึ่งปลา นึ่งปลา นึ่งปลาค่ะพี่น้อง นึ่งปลา มันน่ะ บางมื้ออันก็มันเฒ่าหลาย อันก็มาเก็บ นี่แหละ ให้มันเป็นปุ๋ยข้างล่าง รู้สึกว่าต้นไม้อันก็จะเริ่มติดแล้วเนาะ เพราะว่าอันนี้ต้นส้มโอ อันหดน้ำเกือบซุมื้อเนาะค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีพวกหนอนพวกหยังมากิน เป็นเรื่องธรรมดาแหละ แบ่งกันกินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอันจะไปอันเนี้ย ไปตัดอันนี้เนาะ ตัดตะไคร้ ตะไคร้นี่ก็กินหลายรอบแล้วเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ มะม่วงต้นนี้รู้สึกว่าจะติดแล้วเนาะ เพราะว่ายอดอ่อนออก ทั้งพุ่นเนาะค่ะ ยอดอ่อนก็ออกเนาะ แต่ว่าตอนนี้มันแก่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือว่าการต้นไม้ติดเกือบหมดซุต้นอันก็ดีใจแล้วเนาะ เราจั่งค่อยหาว่าเราจะปลูกอิหยังต่อไปเนาะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตตัดตะไคร้ก่อนค่ะพี่น้อง เอาตะไคร้เนาะ เอาไปใส่นึ่งปลา เพราะบ่ให้ดับกลิ่นคาวเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งต้นพลู ต้นพลูก็บ่ฮู้สิรอดบ่เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดตะไคร้ก่อน แต่ว่ารู้สึกว่ายอดอ่อนเขาออกก็น่าจะรอดนะ อันว่า เดี๋ยวอันขออนุญาตไปตัดตะไคร้ก่อนค่ะพี่น้อง ขากล้องก็ตั้งอยู่ พ่อก็บ่ฮู้คือกัน ตัดตะไคร้ค่ะพี่น้อง ดีใจเนาะ ปลูกเองกินเอง บ่ได้ใส่หยังทั้งนั้น ใส่แต่ฝุ่นขี้งัวค่ะพี่น้องเอ้ย อันก็อันเอาไปกิน อุ้ย มดแดง มดแดง อันเอาไปกินหลายรอบแล้วพี่น้อง อุ้ย ต้นนี้อันบ่ตัดดอก มดหลาย มดแดง มดที่มันกัดคันๆน่ะแหม เดี๋ยวย้ายไปตัดต้นอื่นดีกว่าเนาะ ย้ายไปตัดต้นพุ้นดีกว่า ตัดฝั่งพุ้นค่ะพี่น้อง นี่มาเอาฝั่งนี้กันดีกว่าว่าซั่น บางเทื่อเขาหดต้นไม้ใหญ่ๆ แต่ต้นตะไคร้จะหดเป็นบางเทื่อเนาะค่ะ เขาก็เลยเนี่ย บ่ได้ถืกน้ำดุ มันก็มีใบน้ำตาลนำเนาะ ใบตายมัน แต่ว่าข้างในอันปลูกไว้สามต้น อันได้หดซุมื้อ ใบเขียวหมดซุต้นเลยค่ะ ต้นนี้มันบ่ทันค่อยงามปานใดเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ได้วอรี่เนาะค่ะพี่น้อง หมายถึงว่า ปลูกกินเองเจ้าของเนาะ ปลูกกินเองเจ้าของ ปลูกผักปลูกผัก ปลูกกิน แล้วก็ปลูกให้นกให้กา ให้แมลงกินนำ แบ่งกันกินเนาะค่ะพี่น้อง มันเหลือเฮาก็กิน เหลือจากเขากินเฮาก็กิน ต้นนี้มันบ่ทันใหญ่อยู่เนาะ ปลูกทีหลัง หมายถึงว่าอันลำมันบ่ทันใหญ่อยู่ แต่ว่าเฮาก็ไปใส่ดับกลิ่นคาวซื่อๆล่ะค่ะพี่น้อง บ่ต้องอิหยังมากมาย เนี่ย เวลาอยากกินเมี่ยงเนาะ โอ้ ปลูกไว้หลาย ตำเมี่ยงกินค่ะพี่น้อง อันว่าจะเฮ็ดชาตะไคร้อยู่ แต่ว่าอันบ่ทันมีเวลาอยู่ ยุ่งหลายแต่ละมื้อ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะค่ะพี่น้อง มีแต่เวียกมีแต่งาน เนี่ย เอาส่ำนี้ก็พอ เอาไปใส่ดับอันนั้นซื่อๆเนาะค่ะ ดับกลิ่นคาวปลาดุก หอม ไป เดี๋ยวพาเขาไปเก็บผักข้างในต่อบัดนี้ นี่ค่ะ บักขามอันปลูกไว้ใส่ใบบ่ทันได้อยู่เนาะค่ะพี่น้อง ในแถวนี้อันต้องเคลียร์อีกหลายอยู่ แต่ว่าในทางหลังจะให้เขาเอารถมาไถเอาเนาะ ไปค่ะพี่น้อง ทางนี้อันจะพาขึ้นในนี่เลยเนาะ มันขึ้นง่าย <laughs> อันอ้อมมาหลายรอบพุ้น หมาน้อยมันมักเข้าไปเล่นเนาะ นี่ก็บ่ทันได้มีเวลาปลูกผักเพิ่มอยู่ได้นี่ยุง เห็นบ่ ตะไคร้ข้างในอันปลูกไว้ อันได้รดน้ำซุมื้อมันเลยเขียวเนาะค่ะพี่น้อง บักฮุ่งสองต้น ก็น่าจะติดหรือบ่ติดก็บ่ฮู้ ผักบุ้งเก็บบ่ทันได้ยังน้อยอยู่เนาะค่ะ หว่านๆ ถิ่มๆ ปะๆ ไป ถิ่ม เฮ็ดส่ำเฮาเฮ็ดได้เนาะค่ะพี่น้อง บักเขืออันไปเก็บห้าหกหน่วยเมื่อคืนเนี่ย เก็บไปตำมากินนะ แจ่วอันนั้นเนาะ แจ่วอิหยังก็เขาเอิ้น แจ่วตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง บักถั่วกะ เห็นบ่ แมงมากินหลายรอบแล้วได้นี่ จักยามใดเฮาสิได้กิน ขึ้นแล้วกะ แมงก็กินแล้วกินอีก โลนแล้วโลนอีก อันก็เลยว่า เอ้า อยากกินก็กิน บ่ว่ากัน แบ่งกันกินเนาะ แบ่งกันกิน <laughs> เห็นบ่ นี่ ผักคะน้าอันกะ เก็บไปผัด เก็บไปผัดเส้นรอบหนึ่งแล้วเนาะค่ะ อันนี้อันจะเอาไปนึ่งปลาเนาะ เพราะว่าอันบ่ฮู้จะใส่ผักอิหยัง ผักขะแยะก็อาจจะบ่ทันเก็บ คันเฮาเฮ็ดลาบก็อาจจะเก็บได้ อันปลูกไว้เฮ็ดลาบก็มีผักขะแยะตัวนั้นเนาะ กับหอมมันกำลังขึ้นอยู่หั่น คือคันมันใหญ่กว่านี้นะ จัก 2 อาทิตย์ก็จะพอจะเฮ็ดลาบเนาะ เนี่ย ขออนุญาตตัดก่อนค่ะพี่น้อง คือแบบ จั่งใดล่ะคะพี่น้อง เฮาปลูกไปกินเอง เฮาก็บ่ต้องวอรี่อิหยังมากมายเนาะค่ะ หมายถึงว่ามันได้กินกะกิน คันเฮาบ่ได้กินเฮาก็บ่ต้องกิน คันแมงมันกินหมดเฮาก็บ่กินแค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาฮู้ว่าเฮาปลูกบ่ได้ใส่อิหยัง ใส่แต่ปุ๋ยคอกงัวเนาะค่ะ เรื่องของเรื่องเนาะ อันก็จะเอาอันนั้น อิหยังก็เขาเอิ้น ส้มบักขามใส่เนาะ เลือกตัดเอาต้นใหญ่ๆ มัน เห็นบ่ นี่เห็นบ่ นี่คือปลอดสารพิษแท้ๆ เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันจะมีหม่องใบแมงเจาะแมงหยังนำเนาะค่ะ พวกหนอนพวกแมงกินนำ อันบ่ได้ใส่อิหยังเลยว่าซั่นล่ะ หดแต่น้ำแล้วก็ใส่ปุ๋นขี้งัวแค่นั้นเองค่ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดอิหยัง ปลูกให้เขากินนำ เฮากินนำเนาะ แบ่งกันกิน แบ่งอันพวกแมลงพวกหนอนกิน นั่นล่ะเขาว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะค่ะพี่น้อง จั่งค่อยมันสิอยู่นำกันได้เนาะ ปลูกให้เขากินนำ เขาอยากกินก็ให้เขากิน เขากินเหลือเราค่อยกิน <laughs> เดี๋ยวสักพักอันจะหว่านอีกแปลงหนึ่งเนาะ อันซื้อผักกาดดอกมาอยู่เลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดแปลงผักกวางตุ้งอะนะ เฮ็ดแปลงหว่านอยู่ ว่าสิผักชีลาวว่าสิซื้อมาปลูกก็บ่ทัน คาแต่ยากค่ะพี่น้อง เวียกหลายงานหลายค่ะ เวียกหลายงานหลายอีหลี แต่ละมื้อเฮ็ดเวียกบ่ทันเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ก็แม่นอยากมี10ร่างเนาะ ไผสิมา ไผสิเรือน ไผสิคน ไผสิกับผงกับข้าว ไผสิผัก ไผสิต้นหมอกต้นไม้เนาะ ต้องดูแลซุอย่างให้ค่ะพี่น้อง <laughs> นี่เห็นบ่ หนอนห้อยหนอนกินเนาะ แต่เรื่องของเรื่องคือแบบ เฮากินด้วยแบบว่าเฮาบ่ต้องคิดอิหยังมากมายเนาะ กินแบบมีความสุขนะคะพี่น้อง <laughs> หนอนกินก็ซ่างเจ้า เจ้ากินข้อยก็สิกินคือกันแหละ แบ่งกันกิน <laughs> นะคะพี่น้อง ผักอันนั้น ผักกาดตำบักหุ่ง ผักกาดกินกับตำบักหุ่ง อันก็มาเก็บไปกินเรื่อยอยู่เด้ ต้นใหญ่ๆมันอันก็เก็บออกเรื่อยเนาะ นี่ก็ตัดไปผัดเส้นรอบนึงแหละ อันก็ตัดต้นใหญ่มันออกไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวก็สิเอามาหว่านใหม่ค่ะพี่น้อง แล้วสิเฮ็ดแปลงทางพุ้นหว่านอีก คันเฮาอยู่ เฮาบ่ขี้คร้าน เฮาก็ได้กินนั่นแหละค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ งามเนาะ เอาแค่นี้ก็พอ ผักชีก็มันบ่ทันใหญ่อยู่เด้ อันอาจจะเอาน้อยๆ เอาไปใส่อิหยังก็เพิ่น พริกอันนั้นไหมคะพี่น้อง เฮ็ดพริกแจ่วอันนั้น พริกแจ่วอันนั้น แจ่วนึ่งปลาใช่ไหม อันอาจจะเอานิดนึงเนาะ เอาไปใส่ให้มันหอมอะเนาะ มันบ่ทันใหญ่อยู่ แต่ว่าฉันขออนุญาตเก็บเธอหน่อยเด้อ น้อยๆเด้อ <laughs> เห็นบ่ เฮาปลูกไว้ก็ได้กินเด้อค่ะพี่น้อง 10 บาท 15 บาทก็ได้ น้อยๆเองได้ ผักก็ดีก็ได้ แต่ว่าหั้นเวลาเฮาเฮ็ดลาบเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ใส่น้ำผองน้ำพริก หรือว่า โอ้ หอมหอมค่ะพี่น้อง หรือว่าเฮา โอ้ หอมค่ะ เฮ็ดข้าวต้มเนาะ เดี๋ยวให้มันใหญ่ๆก่อน อันจั่งเอาสิเฮ็ดข้าวต้ม ข้าวต้มหมูนะแม่คะพี่น้อง อันบ่ได้เอารากมัน เพราะมันยังน้อย อันจะไปใส่น้ำพริกนิดหน่อยซื่อๆ นี่เห็นบ่ ผักกาด ผักกาดที่เฮาหว่านไว้เนาะ ผักกาดที่เฮาหว่านไว้ คือแบบมันก็ขึ้นหนาๆ เน้อๆ เนี่ยกัน ตัวใดเก็บได้อันก็เก็บอยู่ แต่ว่าอันบ่อยากเก็บ อันเพิ่งเก็บไปเมื่อคืนเนี่ย ไปกำบักใหญ่หนึ่งเอาไปตำส้มเนาะ <laughs> เอาไปแจ่วตำส้ม ไปแล้วค่ะพี่น้อง มีแค่นี้แหละ กะปลูกกินเองเจ้าของ ก็บ่ต้องอะไรมากมายเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตไปเฮ็ดนึ่งปลาก่อนค่ะพี่น้องเด้อ